อบแบบโมดูลว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย การสอบแบบโมดูล หรือเรียกว่า OBEM Outcome Based Education Module เป็นการจัดการศึกษาแบบแบ่งเนื้อหาการเรียนออกเป็นหน่วยย่อย ที่เรียกว่าโมดูล ซึ่งเน้นการเรียนรู้และการวัดผลแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น โดยแต่ละโมดูลจะมีเป้าหมายให้ผู้ศึกษาได้บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ แล้วระบบนี้มันดียังไง 1. จะเรียนและสอบทีละโมดูล ทำให้รู้ผลการเรียนของแต่ละโมดูลได้ทันที โดยไม่ต้องรอจนจบภาคการศึกษา 2. ถ้าไม่ผ่านในโมดูลใด สามารถกลับไปทบทวนในระบบ LEB2 ได้ตลอดเลย 3. การตัดเกรดจะพิจารณาจากคะแนนของแต่ละโมดูลที่ผ่านแล้ว 4. ลงทะเบียนรายวิชาเพียงครั้งเดียว แต่เรียนและสอบเป็นทีละโมดูล หากไม่ผ่านโมดูลไหน สามารถสอบใหม่ได้ตามกำหนดของวิชานั้น ดังนั้น เมื่อลงทะเบียนรายวิชาใน New A เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาจะเรียนรู้และถูกวัดผลแบบทีละโมดูล หากไม่ผ่าน สามารถสอบใหม่ได้จนกว่าจะผ่าน ก่อนที่จะจบภาคการศึกษานั้น กรณีที่ยังไม่ผ่านหลังจบภาคการศึกษา รายวิชานั้นจะถูกย้ายไปอยู่ใน Buffer Class เพื่อรอการสอบใหม่ และสถานะของวิชานั้นในระบบจะถูกแสดงเป็น In Progress รายละเอียดการสอบใหม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละคณะนั่นเอง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามมดมีเกียร์ด้วยนะ